สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับส้มไดอารี่รีวิวชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้ เป็นกล่องของที่ส่งมาจากไทยแลนด์ค่ะ ก็คือว่า ส้มเนี่ยใช้บริการขนส่ง DHL กับ พี่กิตินะคะ เดี๋ยวส้มจะขึ้น contact ไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น Facebook ของพี่เขาแล้วก็ ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวส้มจะส่ง แปะ contact ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ใช้เวลาเพียง 2 วันเท่านั้นเพื่อนๆ 2 วันมันเร็วมาก ก็คือของเนี่ยพี่เขาส่งให้ส้มเนี่ยก็คือวันที่ 17 มาถึงนี่ก็คือวันที่ 19 เร็วมาก อันนี้คือทั้งหมดเนี่ย 16 กิโลนะคะ ตกกิโลละ 480 บาทนะคะ ส้มก็ถือว่าเอ้ยมันไม่แพง เอาว่าถ้าเราแบบสัก 20 กิโลขึ้นไปหรือ 30 กิโลเนี่ย มันก็จะถูกอีก ราคาเนี่ยเดี๋ยวลองไปติดต่อแล้วลองถามพี่เขาดูได้นะคะ ว่าเรทค่าส่งมันยังไงเนาะ ถ้าเราส่งมากมันก็ถูก แต่ถ้าเราส่งน้อย มันก็จะแพงตามเรทของเขาขึ้นไปนะคะ แต่ที่ประทับใจเร็วแล้วก็พี่เขาบริการดีมาก แล้วก็มาในกล่องที่แบบเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวมาเช็คของข้างในกันว่ามันจะครบไหม นี่นะคะคือแพ็คดีมาก จะให้ดูนะ นี่ แพ็คดีมากเลยค่ะ ไว้ อันนี้มีบิล บิลนี้คือบิลที่ส้มทำเอง มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ มาม่า มาม่า
มาม่า มาม่า มาเยอะมากค่ะมาม่าค่ะ เรื่องของไร้สาระใช่ไหม นี่แล้วก็ลูกค้าที่สั่งไว้นะคะ สั่งบาร์กับส้มเนาะส้มก็จะแถมเป็นที่แปะจุกนะคะ แบบไม่มีกาวดีมากแล้วก็แบบของดีมากอะ นี่นะคะ นี่ชานมไข่มุกค่ะ แล้วก็มาม่าค่ะ อันนี้เป็น ช่องปิด อันนี้ลองสั่งมาก่อนถ้าอร่อยเดี๋ยวจะเอามาขาย แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ๋อ พริกแห้งค่ะพี่สาวห่อมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ thank you นะคะเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เดี๋ยวคนที่สั่งของกับส้มไว้ส้มก็จะส่งของให้เหมือนกันนะส้มขายของที่นี่ด้วยแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้ขายหลายอย่างเพิ่งจะเริ่มลองขายดู แต่ก็มีลูกค้ามาซื้อเยอะพอสมควรอันนี้นอกเรื่องนะคะ อันนี้ก็ นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ คือดีมากแล้วก็น่ากินมาก อันนี้ส้มสั่งมานะคะ สั่งมาไม่เยอะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเปิดรับออเดอร์กินอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกค่ะถุงใหญ่มากค่ะปลาหมึกสามรส อันนี้50 กรัมนะคะ เป็นจุกเลยถุงใหญ่มาก แล้วก็ นี่ถุงแป้งม่วงค่ะทำไว้ทำสลัดโล มาม่าอีกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ เป็นบาร์นะคะ เป็นแบบสำหรับที่คนที่แบบจะใส่พวกเกาะอกสายเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ใส่ได้มันก็จะไม่เห็นสายเสื้อในนะคะ อันนี้ส้มสั่งมาขายนะคะ ดีมากสินค้าคุณภาพ ดีมาก เยอะมาก Oh my god เยอะมาก เยอะมากค่ะ เยอะมาก
อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เป็นพวกเนี่ยค่ะ กาแฟ ที่ส้มบอกส้มเสียภาษีคือกาแฟนี้ค่ะทุกคน พี่สาวฉันก็ใส่มาให้ประมาณ เดี๋ยวนะ 2กาแฟ 26 ซอง เสียไปกรุบๆ 1,800 อันนี้เป็นน้ำพริกแห้งนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกแบบ ผงพะโล้ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นหม่าล่า อันนี้เป็นผงพะโล้ แล้วก็มีพวกผงเครื่องปรุงเนี่ยค่ะ ยำอะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็เครื่องปรุงเหมือนกัน อันนี้เป็นโทฟูเป็นซุป โซบะ ซุปมิโซะ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้ my god เสื้อผ้าค่ะ อยากเห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ เสื้อผ้าเนี้ยส้มสั่งมาจากจีน เพราะว่าถ้าใครติดตามเฟซส้มก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ ส้มทำชิปปิ้งเกี่ยวกับ ขนส่งสินค้านะคะ ไทยจีน แต่ตอนนี้ส้มไม่ได้รับแล้ว ก็คือมีทำให้แค่ เพื่อนนะ ที่แบบสนิทกันแล้วก็ เป็นเจ้าใหญ่ๆที่รับออเดอร์ที่เยอะๆ เพราะแบบส้มไม่มีเวลาทำ ไหนจะเรียนด้วยนะ เวลามันไม่ตรงกัน ก็เลยไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส้มสั่งเสื้อผ้าอะไรมาบ้าง นี่น่ารักมาก เป็นแบบก้อนเมฆนะใหญ่ๆ เป็นแบบ oversize ชอบใส่เสื้อผ้า oversize นี่ เสื้อผ้าคือเยอะมาก แล้วก็นี่ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย เต็มเต็มเต็ม ชุดเซตนะคะ นี่อะไรอ่ะ คือสั่งมานานมากแล้วก็จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมาบ้าง อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อใส่เดี่ยวไว้ใส่ข้างใน อ๋อ อันนี้ล่ะ อันนี้อะไรคะ อะไรกัน น่ารักมาก อันนี้เป็นเสื้อแบบ oversize นิดนึงแล้วก็มีโบว์ตรงนี้เออส้มชอบแต่งตัวอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย คือมันเยอะสั่งมาเยอะจริงๆ แล้วก็คือก็จำไม่ได้ อ๋อ อันนี้ชุดนอนค่ะ น่ารักน่ารักนี่ ผ้าดีมากอ่ะ โอ้ย my god วิ คือชุดนอนคือผ้าดีมาก คือแบบ อันนี้ซื้อมาตัวละประมาณ 60-70 บาทเอง สั่งมาจากจีนคุ้มมากกดในพิมพ์เก็บตัว ยังไม่หมดค่ะมีอีกเสื้อผ้าก็ประมาณ3ถุงนะคะของฉัน แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นชุดนอน อ๋อ ผ้าซาติน อันนี้เราก็สั่งมาเอง นี่ น่ารักน่ารักใส่สบายสบายผ้าไม่บางนะผ้าหนาอยู่นะคะ ยังไม่หมด นี่ค่ะสายเดี่ยว ข้างหลังเป็นแบบนี้ น่ารักน่ารัก แล้วก็อันนี้ ยังไม่หมดนี่ เยอะมาก oh my god อันนี้ก็คืออ้าว ชุดเดทค่ะสวยๆสีหวานสีชมพู ปกติเราเป็นคน สีชมพูไหมเป็นคนแบบที่ชอบใส่ชมพูไหมก็เฉยๆนะก็ดูอย่างเสื้อที่ใส่ดิชมพูแป๋ง ว้าวอันนี้น่ารักชอบเก๋ๆยังไม่หมดค่ะนี่ อีกถุงนึงถุงสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นเสื้อ ใส่หน้าหนาว ได้เหรอ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นกางเกง น่ารักมาก ขาบานๆขาใหญ่ๆหน่อยน่ารักมาก
โอเค เพื่อนๆ อันนี้ก็คือของทั้งหมดนะคะที่ส้มสั่งมาแล้วก็ได้มานะ วันนี้ 16 กิโลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มก็มาเปิดกล่องให้ดูนะคะ เป็นการสั่งสินค้าจากไทยครั้งแรกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ส้มต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ